อันนี้อัดอัดวิดีโอนะครับสวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
นัทวรินทร์ค่ะ
มองกล้องนิดนึงอ่าทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้เอ่อไม่ได้ทำแล้วค่ะลาออกจากงานมาแล้ว
อ๋อทำงานสานเต็มตัวเลย
ใช่ค่ะใช่
อ๋อปัจจุบันนี่ตอนนี้ทำได้วันกี่กี่ใบครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวกระเป๋าตัวเก่าที่ทำมาส่งก็วันประมาณสิบใบถึงสิบห้าใบ
เฉลี่ย สิบใบนะฮะ วันนี้มารับค่าแรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ได้เท่าไหร่วันนี้
ประมาณวันนี้ได้พันเจ็ดค่ะ
อ๋อส่งกี่ใบครับงานที่ส่ง
ห้าสิบเอ็ดใบ
เป็นงานอะไรครับ
เป็นงานกระเป๋ากระเป๋า
แบบตัวข้างบนไหมครับข้างบน
ประมาณ
โชว์ คล้ายๆใช่ไหมฮะ
คล้ายๆค่ะคล้าย
โอเค ครับ แล้ววันนี้รับเท่าไหร่เอ่ย
ๆอันนี้พันเจ็ดค่ะ
พันเจ็ดร้อยบาทอ่ะเดี๋ยว
เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับ
เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆ
แล้วเป็นไงครับทำงานกับร้านโพธิ์ทอง
มีความสุขดีค่ะชอบ <laughs> ตื่นเต้นดีด้วยค่ะแล้วก็ได้งานตลอดด้วยค่ะ
ครับวันนี้ได้ออเดอร์ใหม่ไปด้วยนี่ครับเป็นออเดอร์อะไรเอ่ย
ได้ได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะ
อ๋อเป็นรูปหัวใจแต่โชว์นิดนึงโชว์กล้องนิดนึง
เนี่ยค่ะทำเมื่อกี้ค่ะ
อ่า ใบนี้ทำเองเลยใช่ไหม
ทำเมื่อกี้นี่เลยค่ะ
ทำเมื่อกี้นี้เลยนะครับสดๆเลย
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ